วันนี้นะครับนะ พวกเราเห็นไหมว่า การเมืองประเทศไทยมันบรรลัยเพราะอะไร ไอ้พวกที่อยู่นอกวง พวกที่เป็นเจ้าของพรรคนะ สร้างความวุ่นวายวันนี้เราคุณรู้ว่าทักษิณ ที่กลับมาแล้วยังไม่ยอมรับโทษนะ เมื่อเช้าก็มีข่าว ว่าถูกอายัดตัวใช่ไหม เพราะมันมีคดี112เห็นไหมครับ ทั้งที่ทักษิณกลับมาตั้งนานเนี่ยไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียวนะ แล้ววันนี้ก็ป่วยไม่รู้เป็นโรคอะไรนะนอนรักษาตัวเป็นร้อยๆวันแล้วเนี่ย นะครับ สวดศพผ่านไป100 วันก็ทำบุญ100 วันนะแล้วก็คงไปเกิดกันหมดแล้วนี่ยังไม่หายเลยนะ เห็นไหมอ้าวไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมขอนึกก่อนว่า จะเล่ายังไงดีนะ การเมืองบ้านเราเนี่ยนะ ผมบอกคุณไปแล้วอย่าไปเชื่อนักการเมือง พวกนี้ถ้าผลประโยชน์ ตรงกัน นะครับ มันก็จูบปากกัน แต่วันไหนผลประโยชน์ขัดกันมันก็หักหลังกัน ทำไมครับ ทำไมทักษิณกล้ากลับประเทศไทยครับ พวกเราเคยคิดไหม หนีหัวซุกหัวซุน วันหนึ่งกลับประเทศไทย กลับวันไหน กลับวันที่ เศรษฐาได้เป็นนายก เศรษฐาคือใคร ก็คือแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย นะครับนะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปนะ โพลทุกสำนัก นะครับบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยครับ จะเป็นพรรคอันดับหนึ่ง จะแลนสไลด์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ จะแลนสไลด์ ส่วนไอ้พรรค ของรัฐบาลประยุทธ์ ไม่มีโพลยังไงทำยังไงก็ไม่ขึ้น นะครับพวกนี้รู้ชะตาชีวิตตัวเองดี นะ ก็เลย นะครับ เห็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับ นะ แต่ถ้าคุณลองนะครับ คิดทบทวนดูนะครับ คุณลองลำดับเหตุการณ์ดูนะว่า ทำไมการเมืองไทยมันพลิกผันได้ขนาดนี้ ใช่ไหมโพลเนี่ยครับโพลกรมนเนี่ยครับระบุชัดเจนนะว่าเพื่อไทยมาแน่ ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เลยเราว่านะ อำนาจเก่า ก็เลยวางแผน ที่จะจับมือกัน นะครับแต่ ไอ้เพื่อไทยก็แทงกัก ยึกยักยึกยักยึกยักไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ ประชาชนก็ลังเลก็เลยไปเทคะแนนให้ก้าวไกลท้ายสุดก้าวไกลมาอันดับหนึ่ง นะมันก็เกิดการพลิกล็อกนะพี่น้อง เอาจริงไหม ใครจะเชื่อว่าก้าวไกลจะมาอันดับหนึ่งเพราะโพล ทุกสำนักก็บอกว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ <coughs> นะ แล้วเมื่อผิดแผนทำไงล่ะครับ นี่แหละครับมันนึงต้องมีเรื่องราวต่อเนื่องกันมามันนึงมีดิวลับลังกาวีดิวลับนู่นดิวลับนี่นะไปเจรจาต้าอวยต่อรองกันนะ ระหว่างอำนาจเก่าอำนาจใหม่ โดยอาศัยแล้วครับอาศัยความกลัวครับ กลัวอะไรครับกลัวก้าวไกลไง ผมมองว่าก้าวไกลเนี่ย จะเป็นภัยคุกคาม ทักษิณนี่ก็กลัว เพื่อไทยก็กลัวว่าก้าวไกลจะกลายเป็นคู่แข่งในอนาคต ไอ้พวกรัฐบาลอำนาจเก่าก็กลัวกลัวโดนตามเช็คบิล เห็นไหมครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการแอบดิวลับกัน ก็คุยกันนั่นแหละครับคุณก็เห็นข่าวอยู่นะครับถ้าไม่มีมูลหมามันก็ไม่ขี้ไม่มีไฟก็ไม่มีควันนะครับก็มีข่าวหลุดออกมานะไม่ว่าจะเป็นดิวลับเกาะนู่นเกาะนี้ประเทศนั้นประเทศนี้ หรือไปนั่งบินไปเยี่ยมเยียนถามไถ่กันอะไรครับก็ต่อรองนั่นแหละครับพี่น้อง ดังนั้นพวกเราเนี่ยต้องตามพวกนี้ให้ทันนะครับอย่าไปเชื่อมันมากเดี๋ยวจะผิดหวัง แต่ยังไงผมก็เชื่อนะว่าเด็กๆก้าวไกลเนี่ย ทำอะไร ตรงไปตรงมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ผมก็เกรงนะ กลัวน้องๆจะถูกหลอกนะ ถูกหลอกจากใครจากไอ้พวกที่ชักใยอยู่ข้างนอกนั่นแหละครับ ระวังกันให้ดีนะ นะครับ นะเห็นไหมอันนี้ต้องระวังครับประชาชนผมถึงบอกไงว่าวันนี้ต้องสกัดกั้นนะไอ้พวกลูกหลานทรราชทั้งหลายแหล่บ้านยงบ้านใหญ่ที่ย้ายเขาก้าวไกลมันจะทำลายคุณนะ วันนี้นะผมยังเชื่อมั่นในก้าวไกลถ้าคุณยังรักษา อุดมการณ์แบบนี้ไว้ นะเพราะก้าวไกลเนี่ยวันนี้มันยังไม่ค่อยชัดเจนว่าใครคือเจ้าของพรรค ใช่ไหมครับอำนาจยังไม่มีใครเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทัทีเดียว แต่แล้วผมเชื่อด้วยว่าหนุ่มสาวที่อยู่ในก้าวไกลเนี่ยมีความ นะครับ มีความมุ่งมั่น แต่กลัวถูกใช้เป็นเครื่องมือนะครับผมนึกต้องคอยพร่ำเตือนว่าคุณยังไง คุณไปหาในประเทศนี้ไม่มีใครจริงใจกับคุณเท่ากับผมแล้วล่ะครับเพราะผมพูดตรงๆด่าด่าจริงเชียร์เชียร์จริงเตือนเตือนจริงๆแล้วแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาขอไปผมเจ็บปากมากเลยครับบางพูดจะไม่ค่อยถนัด นะครับ เพราะว่าไปเหนือมาแล้วก็อากาศมันเย็นครับ ปากแตกเป็นแผลไปแกะมันอักเสบ อันนี้ก็เลยอ้าปากไม่ได้เจ็บอ้าปากเยอะนะครับก็เรียกเป็นปากแล้วปากอะไรไก่ๆสักอย่างนะตรงนี้นะอู้เจ็บที่เป่งนะครับต้องขออภัยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ นะครับ อันนี้นะครับนะเมื่อโพลเนี่ยครับ มันชัดเจนว่า เพื่อไทยยังไงก็มาเนี่ย คุณคิดว่าอำนาจเก่าเนี่ย เขาจะยอมนะครับ เห็นไหม เขาจะยอมแล้วที่จะให้เพื่อไทย ไปจับมือกับก้าวไกลตั้งรัฐบาล คุณคิดเลยว่าเขาจะยอมอ่ะ เห็นไหม หรือแม้แต่เพื่อไทยเองอ่ะมันไม่รู้หรอกว่า ก้าวไกลเนี่ยคือหอกข้างแคร่ อนาคตจะกลายเป็นคู่แข่ง เห็นไหมดังนั้นเมื่อมีการรู้อยู่แล้วทั้งคู่ก็รู้อยู่แล้วก้าวไกลเนี่ยคือศัตรู ศัตรูของศัตรูคือมิตร ก็เลยจับมือไง เห็นไหม แล้วก็หลอกก้าวไกล นะจริงๆแผนการเนี่ยมันราบรื่นไปต้องนานแล้ว ถ้าเกิดไอ้เพื่อไทยมันไม่ยึกยัก นะแทงกักไม่กล้าพูดประชาชนก็เลยเนี่ย เอาไว้งั้นกู เอาของที่ชัดเจนก็เลยเทคะแนนให้ก้าวไกลชนะไปแค่10 เสียง ไม่ได้เยอะแยะเลยนะ แต่ว่าไอ้เพื่อไทยเขามั่นอกมั่นใจว่ากลัวแลนถลายแน่ แต่กลายเป็นดินถล่มไงครับ เพราะนั้นเมื่อมันพลิกโผอ่ะ ก็ต้องแก้เกมไง ก็เลยเป็นที่มาครับ ของการสร้างดิวลับขึ้นมาใหม่ ไอ้เกมสุมหัว มีข่าวหลุด แต่ก็ยังหน้าด้านปฏิเสธ นะครับ อ้าวต่อมานะครับ เลือกตั้งแพ้ ความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาลเป็นของก้าวไกลใช่ไหมครับ แต่คุณก็รู้อยู่แล้วว่า ก้าวไกลเป็นศัตรูของทั้งคู่ นะครับปล่อยให้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลไม่ได้ ก็เลยรวมหัวกันสกัดกั้น นะครับก็อะไรครับเพื่อให้ ก้าวไกลตายใจ ก็มีการทำ MOU ครับ MOU มันไม่มีผลทางกฎหมายครับ MOU ถ้าทำกับคนหน้าด้านก็เหมือนกระดาษเช็ดตูดแหละครับพี่น้อง ไม่มีประโยชน์ MOU ต้องทำกับคนที่มีเครดิตนะครับ คุณไปทำ MOU ทางการค้านะครับคุณฟ้องร้องกันไม่ได้นะเพราะเป็นแค่บันทึกข้อตกลงเท่านั้นเอง ใช่ไหมดังนั้น MOU เนี่ยเราจะทำกับคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีสัจจะ แต่ไม่ได้ทำกับโจรนะครับถ้าคุณทำ MOU กับโจรคุณโดนปล้นแน่นอนครับ นะความแตกต่างระหว่าง MOU กับสัญญา นะสัญญานี่มีผลทางกฎหมาย MOU ไม่มีผลทางกฎหมายครับ ใช้เกียรติยศ เป็นตัวค้ำประกัน ดังนั้น MOU ที่พรรคก้าวไกลไปทำกับพวกบรรดาพรรคตบัดสัตว์ มันจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหมครับ วันนี้ครับ แม้กระทั่งพี่หมอชลน่านขวัญใจของผมนี่ครับ ยังเสียหมาเลย ต้องยอมพลีชีพตบัดสัตว์ ใช่ไหมครับ จูบปากจูบคอแถลงข่าวด้วยกันนะเป็นไงครับท้ายสุดก็ต้องยอม เสียเอาตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อแลกกับการเป็นรัฐมนตรีครับ เสียหมา ใช่ไหมครับ แถลงข่าวอย่างใหญ่โตท้ายสุดก็ไปจูบมือกับ กลุ่มอำนาจเก่าเพื่ออะไรเพื่อจะลอยแพก้าวไกลไง เนี่ยนะครับเกมมันเริ่มตั้งแต่ การแย่งชิง ตำแหน่งประธานสภาแล้ว นะดันอาจารย์วันนอร์ขึ้นมาไหมครับก็คุณก็รู้อยู่อาจารย์วันนอร์ คือคนของใครอยู่ทางไหน ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเกมมันเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นแล้ว แล้วผมก็เชื่อในวันนั้นด้วยนะว่ายังไงก้าวไกลไม่ได้เป็นหรอก แล้วมันก็จริงใช่ไหมครับ ถูกยุบหรือเปล่าเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยววิเคราะห์ต่อนะค่อยใจเย็นฟังแล้วคิดตามไปเรื่อย ทบทวนความจำกันนิดนึงครับจากนักวิชาการเสื้อกล้ามนะครับ นะขอเป็นคู่แข่งอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนะครับนักวิชาการเสื้อกั๊กพักหลังไม่ค่อยเห็นนะครับ สมัยก่อนจะออกมาวิจารณ์รัฐบาลอยู่เรื่อยๆครับ นะแต่วันนี้ไม่มีก็เลยเอามาร์คพิทบูลแล้วกันครับนักวิชาการเสื้อกล้ามแทนแล้วก่อนนะครับช่วงนี้ขัดตาทัพ ใจเย็นค่อยๆคิดค่อยๆคิดเพราะฉะนั้นไอ้ความ ล้มเหลวของเพื่อไทยเนี่ย แล้วถ้าเกิดปล่อยให้ก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็เรียบร้อย ดังนั้นจึงต้องชิงจัดตั้งรัฐบาล ก็ดันคุณเศรษฐานะครับ ขึ้นมา ทำไมครับพอคุณเศรษฐาเป็นนายกปุ๊บคุณทักษิณบินกลับทันทีครับ เป็นคุณกล้าบินกลับไหม มันก็น่าจะมีข้อตกลงอะไรใช่ไหม เป็นคุณกล้าไหมล่ะคุณหนีมาทั้งชีวิต วันหนึ่งพอเป็นนายกปุ๊บ คุณบินกลับมาเลยเพราะคุณมั่นใจแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ รอบนี้ ไม่กลับตอนนี้ก็ไม่รู้จะกลับตอนไหนใช่ไหมเพราะคนของกูเป็นนายกนี่ แล้วกลับมาแล้วเป็นไงครับเห็นไหม ไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียว เพราะอะไรครับ กระทรวง ยุติธรรมเป็นของใคร กรมราชทัณฑ์พรรคไหน ครับใครพรรคไหนเป็นดูแลกระทรวงยุติธรรม อำนาจวันนี้นะครับ เมื่อกลับเข้ามาประเทศไทยอำนาจก็อยู่ภายในกำมือของกระทรวงยุติธรรมไง อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยอมพลีชีพ นะครับที่ให้คุณทักษิณนอนอยู่โรงพยาบาลจนป่านนี้ยังไม่ออกนะก็เตรียมนะวันหนึ่งอาจจะต้องเข้าคุก นะครับ นะเพราะอะไรครับใช้อำนาจหน้าที่ ในทางไม่ชอบก็ระวังแล้วกันครับวันนี้ก็อาจจะยังหลงไหลได้ปลื้มกับยศถาบรรดาศักดิ์แต่ระวังจะติดคุกเหมือนท่านสัทธาฤทธิ์หรือว่าใครหลายๆคนนะครับที่เคยรับใช้นะครับไปดูได้นะประวัติศาสตร์เคยสอนอยู่ข้าราชการที่รับใช้ คนผิดนะครับวันนี้หลายคนยังในคุกบางคนก็หมดอนาคต นะ วันนี้ เอาไม่เป็นไร นะครับ คุณทักษิณ กลับมา อยู่ชั้น 14นะครับ คดีมันมาพลิกตรงไหนครับ คนที่ทำเรื่องขออภัยโทษ ให้คุณทักษิณชื่ออะไร คนที่เป็นคนทำเรื่องนะครับ ก็คือศัตรูเก่าคุณทักษิณนั่นแหละ เป็นคนทำเองเลย ก็แสดงว่างานนี้ มีการตกลงกันแล้ว นะครับ ความจริงมันก็ค่อยเผยไต่ไปเรื่อยๆครับ ความจริงมันเริ่มปรากฏออกมาเรื่อยๆครับ เห็นไหม แล้ววันนี้ครับ สิ่งที่พวกเขาทำกันเนี่ย มันเหมือนกับการเหยียบย่ำ กฎหมาย เหยียบย่ำกระบวนการยุติธรรม เหยียบย่ำประชาชน